สวัสดีค่ะ มือใหม่หัดขับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ครูณัฐจะพา มาแนะนำนะคะ เรื่องการขับรถในซอยแคบ ซอยแคบเป็นอะไรที่มันค่อนข้างยากนะคะ วันนี้ครูณัฐมีสอนแถวรัชดาภิเษกนะคะ ใกล้ๆกับห้างฟอร์จูนนะคะ มันจะมีซอยเล็กๆค่อนข้างเยอะเลย และเดี๋ยวครูณัฐจะลองพาไปดูสักหนึ่งซอยนะแถวนี้นะคะ ว่าลักษณะถนนเป็นยังไง วิธีการขับเราควรจะขับยังไงนะคะ ตอนนี้ครูณัฐจะขับรถเข้ารัชดาภิเษกซอย7นะคะ อันนี้เป็นซอยที่สามารถขับสวนเลนกันได้นะ จากที่ครูณัฐสังเกตตอนนี้นะคะ แล้วก็เส้นตรง พื้นทางเห็นไหมคะ เส้นแบ่งเลนเป็นเส้นสีเหลือง ก็คือ ถนนเส้นนี้ขับสวนเลนกันได้นะคะ เดี๋ยวครูณัฐจะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยนาทอง7นะคะ อันนี้จะเป็นทางลัดไปฟอร์จูนรัชดาได้นะ จากถนนรัชดาภิเษกมีรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพร้อมกันให้รถที่จะเลี้ยวขวาเข้าซอยไปก่อนเสมอ นี่คือกฎที่ถูกต้องแล้วออกเป็นข้อสอบใบขับขี่ด้วยนะคะ อันนี้กระจกเลยเสาต้นนี้นะคะ เราหมุนซ้ายต่อเนื่องเลยนะ ซอยนี้ค่อนข้างแคบนะคะ หลังจากนั้นก็มองไกลในเลนที่เราขับเหมือนเดิมนะ เวลาขับมาในซอยที่แคบแบบนี้นะคะ รถสวนทางกันได้นะ ซอยนี้ มอเตอร์ไซค์ด้านซ้ายนะคะ สิ่งกีดขวางด้านขวาครูณัฐบอกแล้วอย่าไปจ้องอย่าไปมองนะคะ ตรงนี้ก็จะมีแยกนะ เขาเรียกซอยนาทองแยก8คือมีแยกย่อยไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างถนนก็จะมีเนินกระโดดอยู่ตลอดเลย รถสวนทางมาได้นะคะข้างหน้าเดี๋ยวมีคันสีแดงจะสวนเลนมา เราเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าข้างหน้าเขาไปต่อกันไม่ได้ ดังนั้นให้เรารออยู่ด้านซ้ายของเลนตัวเองนะคะ เวลาดึงรถเข้ามาซ้ายเราอย่าไปมองซ้ายนะ ให้มองตรงไว้แล้วขับให้รู้สึกว่าเราชิดซ้าย แบบนี้ค่ะ เข้าไปกันก็ยังลำบากเลย ดังนั้นเราก็รออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ให้เขาสวนเลนมาก่อน จังหวะไหนที่เราไปได้ไปไม่ได้ ให้ดูว่าคันที่ฝั่งตรงข้ามเขายอมไหม ถ้าเขาไม่ยอมยังไงดันทุรังจะเข้ามาก็หยุดให้เขามาก่อนนะคะ เนี่ยพอเราโล่งไปต่อได้ก็มองไกลตามเลนของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ มอเตอร์ไซค์วินอย่าไปมองเขาเยอะนะ แค่เรามองเลนตัวเองค่ะ เดี๋ยวคันหนึ่งเขาหาทางไปของเขาเอง มรถที่สวนมาด้านขวาอย่าไปจ้องนะ เราต้องมองไกลไปด้านหน้า ถ้าเราไปจ้องรถด้านขวา ด้านซ้ายฟาดเสาไฟแน่นอนนะคะ ตอนนี้ความเร็วที่ครูณัฐใช้อยู่ที่ประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ก็คือใช้คันเร่งมาเรื่อยๆ เล็กๆน้อยๆนะคะ กดเหล็กเลย ด้านซ้ายกลัวชนเสาไฟ อย่ามองเสาไฟ กลัวชนรถที่สวนทางมา อย่ามองรถที่สวนทางมานะคะ ถึงแม้เห็นไหมไม่มีใครสวนเลนมาก็ขับให้รู้สึกว่าเราชิดซ้ายไว้ก่อน แต่เนิ่นๆเลย เวลาเจอคนอย่ามองคนนะคะ มองป้ายทะเบียนรถคันหน้าไว้เลยค่ะ โฟกัสป้ายทะเบียนไว้เลย โฟกัสได้มากน้อยแค่ไหนจ้องเลยค่ะ ตัวเลขอะไร คันสีขาวสวนทางมาอย่าไปจ้องมองเขาค่ะ มองป้ายทะเบียนคันหน้าไว้ พอมองไปปุ๊บ เดี๋ยวสมองสั่งนะคะ ตาเราเห็นและสมองสั่ง เดี๋ยวมือจะทำงานเอง อยากไปซ้ายไปขวานะคะ เนี่ยขณะที่ครูณัฐมองตรงเมื่อกี้หางตายังเห็นมอเตอร์ไซค์คันนี้ออกมาจากทางด้านขวาได้เลยนะคะ ตรงนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าบิ๊กซีนะคะ ตรงรัชดานะ แต่คุณน่าจะตรงไปนะคะ เพราะเราต้องการไปฟอร์จูนกัน นะตอนนี้ค่อนข้างโล่งหน่อยนะคะ ด้านซ้ายสิ่งกีดขวางก็จะเป็นเสาไฟที่ล้ำมา ส่วนด้านขวาก็จะเป็นรถที่สวนเลนมาถ้ามีนะคะ เนินกระโดดก็ยังคงมีเป็นระยะ เดี๋ยวทางข้างหน้านะคะ เราจะต้องเลี้ยวขวากัน เหมือนเดิมนะ เลี้ยวขวาก็ชิดซ้ายให้ได้เยอะที่สุดนะคะ แล้วก็ระวังรถที่สวนเลนมาด้วย ข้างบนมีกระจกนูนนะ สังเกตบนกระจกนูนนะคะ ว่ามีอย่างอื่นนะคะ รถคันอื่นเคลื่อนไหวมาหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็เลี้ยวง่ายหน่อย อันนี้ทางบังคับเลี้ยวไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวก็ได้นะคะ หมุนขวามองขวาไปยาวๆเลยค่ะ หาทางออกให้ตัวเอง แล้วก็มองไกลไปข้างหน้านะ ขับให้รู้สึกว่าเราอยู่ฝั่งซ้ายของเลนตัวเองเสมอเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวครูน่าจะต้องไปซอยชานเมือง6นะคะ ถนนค่อนข้างแคบเห็นไหมถ้าคันไหนเขารู้ว่าเขาสวนเลนมาไม่ได้เขาจะรอนะคะ เหมือนรถที่เขาล้ำออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ให้สังเกตก่อนว่าล้อหน้าเขาล้ำออกมาแนวขอบฟุตบาทไหม ถ้าล้อหน้าไม่ล้ำเดี๋ยวเขารอเราแน่นอน เนี่ยแบบนี้มองตรงๆไว้คุณนัทเห็นเราไปไม่ได้เราก็หยุดรอก่อน เพราะถ้าไปเมื่อกี้ค่ะ ด้านซ้ายฟาดเสาไฟแน่นอนนะ หูกระจกนะคะ แล้วก็มองไกลก่อนอย่าเพิ่งไปกังวลว่าข้างหน้ารถมาแล้วรถกำลังจะสวนมา อย่าเพิ่งไปคิดค่ะ ให้ผ่านคนด้านซ้ายนี่ไปให้ได้ก่อน แล้วเราก็คิดโจทย์ต่อไป ถ้าเป็นแบบนี้มองไกลไปยังทางช่องว่างอะค่ะ ถ้าเราไปไม่ได้ก็ชะลอไว้เนี่ย มาตอนนี้คุณนัทก็แทบจะหยุดรถเลย ผ่านกันไปช้าๆ เห็นไหมเราจะได้มองทันกับระยะทันนะคะ เห็นไหมซอยนี้มอเตอร์ไซค์พลุกพล่าน ด้านซ้ายมือรถก็จอดกันค่อนข้างเยอะนะคะ คนก็ข้ามถนนด้วย จากนั้นมองตรงมองไกลนะคะ ตาแข็งๆไว้เลย นิ่งๆไว้นะคะ อย่าวอกแวกซ้ายขวานะ วอกแวกซ้ายขวาเมื่อไหร่ เสียเลนแน่นอนนะคะ ตอนนี้คุณก็มาตามแมปเหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นซอยซ้ายมือข้างหน้า ตรงนี้มีรถออกมานะคะ ตรงนี้ต้องให้เขาออกมาก่อน สังเกตนะ ถ้าเรามองไม่เห็นคนขับอะค่ะ แสดงว่าเขาก็ไม่เห็นเราเหมือนกัน เขาออกมาจากจุดบอดนะคะ ก็ต้องให้เขาไปก่อน ตอนนี้คุณน่าเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะ จะเลี้ยวซ้ายซอยข้างหน้ากันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะแคบมากน้อยแค่ไหนนะคะ มีรถสวนทางมาเราอย่าไปชิดขวาเยอะนะ โอเคเนี่ยค่ะ กระจกนะ ตรงเสาไฟฟ้าต้นนี้ค่ะ ปล่อยไหลนิดนึงแล้วก็หมุนซ้ายต่อเนื่องมีรถออกมาให้เขาไปก่อนนะคะ มันสวนกันไม่ได้แน่นอนอ่ะ ต้องผลัดกันไป แล้วมองทางที่เราจะไปไว้นะคะ มองซ้ายไปไกลๆเลยค่ะ มองไปถึงมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าที่กำลังขับอยู่เลย ถนนเส้นนี้นะคะ รอยเดิมของพื้นถนนนะ ที่เส้นมันจางๆ ก็คือเป็นเส้นสีเหลืองยังขับสวนเลนกันได้นะคะ เนี่ยก็จะตรงไปเรื่อยๆ ตามถนนเส้นนี้เลย อย่าไปมองขอบบันไดบ้านเขานะ เสี้ยววิที่เรามองสิ่งที่เราไม่อยากจะชนนะคะ มันจะเข้าไปชนทันทีเลย ขอให้เชื่อกฎข้อนี้ไว้นะคะ แต่ถามว่าเวลามันแคบจริงๆอ่ะ มันผ่านไปยากไหม มันยากจริงๆนะคะ เนี่ยมันคนเดินด้านซ้ายอย่าไปมองค่ะ มองทางตรงเลย เดี๋ยวเราก็มองข้างหน้านะคะ เห็นไหม ระหว่างซ้ายจะมีทางแยกอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ดังนั้นก็ต้องระวังรถจากทางแยกพวกนี้ด้วยนะ ถนนสวนเลนกันได้ก็จริงแต่ฝั่งซ้ายรถจอดขวางเต็มเลยเห็นไหมคะก็ต้องเผื่อใจสำหรับรถสวนทางมาเผื่อใจคิดหาทางหลบไปทางซ้ายให้ได้ตลอดทำไมเราต้องเป็นฝ่ายหลบคะเพราะเลนเราเห็นไหมเลนเราอ่ะถูกจอดขวางแต่เลนที่เขาขับสวนมาได้อะค่ะ ของเขาขับมาได้ตลอดไม่มีใครขวางเขาเลยนะคะ ความเร็วที่ครูณัฐใช้อยู่ตอนนี้ประมาณ20กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ สุดทางข้างหน้าเดี๋ยวครูณัฐจะต้องเลี้ยวขวานะคะขวาแล้วต่อด้วยซ้ายเล็กน้อย ก่อนจะเลี้ยวนะเผื่อใจว่ามีใครจะเลี้ยวมาหรือเปล่าด้วยนะคะแล้วก็ดูในกระจกนูนนะว่ามีใครไหม แล้วนำรถเข้าชิดซ้ายก่อนค่ะก่อนจะเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวขวาขึ้นมา พอหมุนปุ๊บมองหาทางที่เราจะไปเลยค่ะซ้ายเป็นซอยตันนะแต่ก็ต้องระวัง หลังจากนั้นพอจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมคะคือล้อตรงก่อนกระจกเลยมุมตรงนี้เห็นไหมถ้าหมุนซ้ายเลยเมื่อกี้เจอรถคันนี้แน่นอนนะคะ ดังนั้นโค้งที่เป็นโค้งปิดที่ครูณัฐแนะนำอยู่ตลอดเวลาค่ะก็คือโค้งที่เราไม่สามารถมองเห็นทางที่เราจะไปได้อะอันนี้ต้องระวังให้มากนะคะ เห็นไหมระหว่างซ้ายขวารถเข้าออกได้ตลอด แล้วเนินกระโดดก็มีตลอดทางนะคะเนินกระโดดพวกนี้เขาเตือนเราอยู่แล้วว่าคุณต้องชะลอรถในถนนเส้นนี้นะคะในเขตพื้นที่นี้ ตรงนี้ออกมานะค่อนข้างสบายหน่อยนะคะเลนเริ่มกว้างขึ้นแล้วสามารถสวนเลนกันได้ดีนะคะ แต่ระหว่างซ้ายขวานะยังมีแยกย่อยอยู่ตลอดสังเกตนะคะในซอยเนี่ยนี่ยังมีแซงกันได้นะคะเส้นทึบด้วยนะแล้วข้างหน้าเป็นเนินกระโดดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเรา save คนอื่นไม่ได้แต่เราต้อง save ตัวเองนะใครไม่รักษากฎจราจรช่างเขาแต่เราต้องรักษานะคะถามว่าคุณนักขับมาช้าไหมเมื่อกี้ก็ประมาณ20กิโลเมตรต่อชั่วโมงความคิดเห็นคนเราก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะคะบางคนบอกอุ้ยช้าไป20กิโลเมตรรถคันอื่นก็ติดอะสิ แต่ถ้าในเขตชุมชนสังเกตป้ายเตือนป้ายบังคับเขาห้ามใช้เกิน30กิโลเมตรต่อชั่วโมงคำว่าห้ามเกิน30ครูณัฐใช้ไม่เกินก็ไม่ผิดนะคะ อันนี้ต้องขับคล่อมเลนไปหน่อยนะคะเหมือนกันข้างหน้าขับเห็นไหมจะเข้าเลนซ้ายตัวเอง 100% ก็ไม่ได้เพราะฝั่งซ้ายรถจอดเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวข้างหน้านะขับไปเรื่อยๆจะเจอทางแยกนะคะ เห็นไหมคันด้านขวาที่สวนเลนมาเข้ามาไม่ได้ติดรถที่จอดอยู่ดังนั้นเราชะลอก่อนนะคะเห็นไหมฝั่งขวามีพื้นที่ให้เขาหลบเขาจะได้หลบเราไปพอเขาหลบเราก็มองตรงเลยค่ะถ้าทางเรากว้างเหมือนเดิมรู้สึกว่าขับไปได้เราก็ขับไป ข้างหน้าเป็นสี่แยกนะคะ เลี้ยวขวาได้เลี้ยวซ้ายได้แต่ครูน่าจะตรงไป เห็นไหมแคบมากแทบสวนเลนกันไม่ได้เลยนะข้างหน้าตรงนี้เขาเรียกว่าซอยรัชดาภิเษกซอย3แยก4นะคะ เรามองขวามองซ้ายนะค่อยๆไปทีละครึ่งก่อนค่ะเนี่ยไปครึ่งเลนฝั่งนี้ก่อนเพราะฝั่งขวายังไม่มีรถมาถูกไหม ก็รอตรงนี้ไว้ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ดูทางซ้ายนะคะโอเค เห็นไหมมอเตอร์ไซค์ก็แทรกนะคะ กะระยะด้านหน้านี่ยากมากนะเนี่ยคนเดินก็ไม่มองรถนะคะสังเกตดีๆนะซอยนี้ต้องระมัดระวังนะคะใครอยู่ซอยนี้นะ คือยากหน่อยแหละ มือใหม่ถ้าขับซอยนี้โหดจริงนะคะเห็นไหมมีตุ๊กๆมาเราก็แอบซ้ายก่อนค่ะให้เขาผ่านไปก่อน เนี่ยมอเตอร์ไซค์ก็แซงอ่ะก่อนจะดึงขวาก็มองขวานิดนึงนะว่ามอเตอร์ไซค์เขาจะแทรกเราไหมเพราะแถวนี้มอเตอร์ไซค์แทรกเก่งนะคะ แล้วมองไกลนะดูช่องว่างที่เราไปได้ทางซ้ายเราชิดไม่ได้แล้วถูกไหมคะให้เรามองตรงไปยังกลุ่มมอเตอร์ไซค์ข้างหน้านู้นนะคะ แล้วก็ดึงรถให้ตรงไว้ ตรงนี้เห็นไหมซ้ายเราเริ่มนำรถเข้าไปได้หน่อยก็ดึงซ้ายเข้ามาค่ะพยายามขับให้รู้สึกว่าอยู่ชิดซ้ายไว้ เวลารถโผล่มาถ้าเราเห็นเขาอยู่นะอย่างนั้นอ่ะเราก็ค่อยมาได้อันนี้ไม่มีอะไรบังเขาเห็นไหมเรากับเขามองเห็นหน้ากันอยู่ผ่านกระจกนะคะ เนี่ยใครนั่งอยู่ด้านซ้ายเฮ้ยกลัวจะไปชนคนที่นั่งอยู่จังเลยถ้ามองอะค่ะชนเขาแน่ๆยังไงก็ชนนะคะข้างหน้าเป็นทางแยกนะคะเดี๋ยวคุณน่าจะเลี้ยวขวา ก่อนเลี้ยวนะชะลอรถนะคะแล้วก็มองขวามองซ้ายด้วยนะนำรถชิดซ้ายไว้ก่อนก่อนจะเลี้ยวขวาเพราะเป็นเลนของเรานะคะ โอเคอันนี้ไปได้นะคะ หลังจากนั้นต่อด้วยเลี้ยวซ้ายหักศอกนะคะเห็นไหมเป็นโค้งปิดทางซ้ายเรามองไม่เห็นรถที่กำลังจะมาหาเรา หมุนซ้ายมองซ้ายไปไกลๆเลยค่ะ มองไปยาวๆข้างหน้าเลย ตรงนี้จะมีท่อระบายน้ำอยู่ตรงกลางนะคะเนี่ยแล้วค่อนข้างลึก ดังนั้นจับพวงมาลัยแน่นๆไว้นะคะ ดูจากคันข้างหน้าเขาก็ขับคล่อมท่อระบายน้ำไปก่อนแล้วก็ขับตามเขาไปนะคะแต่เวลามีรถสวนเลนมาก็ต้องระวังนะการหลบสิ่งกีดขวางที่อยู่ใต้ท้องรถอย่าไปจ้องมองอย่าไปชะเง้อมองแบบนี้นะคะให้เรามองไปข้างหน้านะคะตามแนวสิ่งกีดขวางพวกนี้ แล้วเดี๋ยวมันจะไปได้เอง คันนี้ต้องดึงรถมาอยู่เลนซ้ายของตัวเองแล้วนะคะเพราะขวาเห็นไหมแท็กซี่ท้ายเขา เอียงออกมาข้างนอกนะคะอย่ามองท้ายแท็กซี่นะมองคันสีส้มข้างหน้าตรงนู้นเลยค่ะ เราก็ระวังท่อนะเพราะท่อบางท่อนี่ลึกมากนะคะที่คุณนัทเห็นเนี่ย คือลึกลงไปเลยแหละ เราต้องผ่านไปช้าๆนะคะ ช่วงที่ล้อเราเจอทางเป็นหลุมเป็นบ่อนะให้เราจับพวงมาลัยให้แน่นขึ้นนะคะ ข้างหน้าก็น่าจะเจอถนนเส้นหลักอีกเส้นหนึ่งแล้วนะคะก็คือถนนดินแดง ใครมาเหมือนจะพุ่งมาหาเราก็ชะลอก่อนนะคะข้างหน้าเห็นไหมมีรถเปิดไฟฉุกเฉินอยู่นะคะอันนี้คุณนะขอขับคล่อมท่อไปก่อน ซอยนี้โหดหน่อยสำหรับมือใหม่นะคะ ตรงนี้อย่าไปมองรถที่เปิดไฟฉุกเฉินอยู่นะให้เรามองช่องว่างด้านซ้ายค่ะที่เราออกไปได้ แล้วมองตามคันหน้าเลยค่ะคันที่กำลังขับไปทิศทางเดียวกับเราอยู่ เจอเนินกระโดดอย่าไปจ้องพื้นนะให้เรามองไปไกลๆเนี่ยแหละค่ะเราจะรู้สึกว่าล้อมันผ่านไปแล้วโดยความรู้สึกที่เราสัมผัสได้ ข้างหน้าเป็นทางบังคับซ้ายนะเพราะเป็นถนนทางหลักถ้าเลี้ยวขวาก็ย้อนสอนนะคะ แต่ละคันก็จะชิดขวากันเยอะทุกคนเห็นไหมคะ เพราะว่าเลี้ยวซ้ายน่าจะแคบแน่นอนนะคะ อันนี้ประมาณชิดขวาไว้ได้นะ เพราะว่าเลี้ยวสวนกันมาไม่ได้แน่นอนนะคะ ต้องรอกันอยู่แล้ว เรามองรถทางขวานะ เราไปทีละครึ่งก่อน พอกระจกซ้ายเราเลยขอบฟุตบาทนะคะ เราถึงค่อยหมุน แต่ดูรถทางขวาด้วยนะเพราะยังไงต้องไปเลี้ยวกินเลนเขาแน่นอนนะคะ เราเข้าเลนซ้ายไว้นะคะ เดี๋ยวแยกนี้ครูณัฐจะเลี้ยวซ้ายกัน และนี่นะคะก็เป็นในซอยเล็กๆ ซอยแคบๆ ที่เป็นเส้นทางลัดซะด้วยซ้ำนะคะ มันก็เลยแคบแล้วก็ค่อนข้างยากขนาดนี้ มือใหม่เวลาขับซอยแคบครูณัฐยังไม่อยากให้ฝึกขับคนเดียวนะคะ ควรจะมีคนที่ขับรถเป็นนั่งควบคุมไปด้วยก่อน ให้เขาช่วยดูช่วยกะระยะคอยเตือนเราคอยให้คำแนะนำนะคะ ก็ฝึกก็เป็นทางตรงก่อนนะ โล่งๆหน่อย แทบไม่ค่อยมีรถเลยนะคะ ในกรุงเทพหลายคนชอบถามครูณัฐว่า เอาแล้วตรงไหนล่ะที่มันไม่มีรถ ก็คือต้องตื่นเช้าหน่อยนะคะ หรือว่าช่วงเวลาที่เขาออกไปทำงานกันหมดแล้วเป็น 10 โมง 11 โมงก็ได้นะคะ คลิปนี้ก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะ วิธีการเอาตัวรอด แต่ถ้าทุกคนสังเกตในคลิปอะค่ะ ครูณัฐมีสูตรไม่เท่าไหร่เองก็คือมองหาทางออก อย่าไปมองทางตัน อย่าไปมองสิ่งที่เราจะชนนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนิ่งๆ มองไกล คาดการณ์ หลักๆมีแค่นี้เองนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ก็ฝากกันเหมือนเดิมนะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์คลิปของครูณัฐด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ